สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาทัวร์ของถูกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบอ่า resource เพิ่มเติมในการเรียนรู้ในเรื่องของ tech เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ คือก่อนหน้านี้ตัว ACM นะครับ เป็นชื่อเต็มก็คือ Association for Computing Machinery นะครับ ก่อนหน้านี้ตัว Membership ของตัว ACM เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็น Student Membership ซึ่งจะสามารถเข้าตัว online Learning ของ O-reilly ได้นะครับ ซึ่ง O-reilly เนี่ยก็เป็นสำนักพิมพ์ที่ตีพิมพ์พวกหนังสือ แล้วก็จะมีคอร์สต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนตัว Membership Benefit เนี่ยเขาเปลี่ยนแหละ คือ Student Member เนี่ย ตอนนี้ก็จะไม่ได้เข้าตัวที่เป็นเขาเรียกอะไร O-reilly Learning Center แล้วนะครับ เอผมเปิดไว้ตรงไหนวะ somewhere นะครับ ลองเข้าไปดูก็จะเห็นก็จะเห็นว่าเออเขาแบบอ่านเนี่ยนะครับ ก็คือ access to custom collection of thousands of online book and video course ของ O-reilly เนี่ย อ่า ตอนนี้ student ไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านี้คือผมเคยสมัครตัว student ไปเมื่อสักระยะพักใหญ่ๆมาแล้วนะครับ ก็คือ แล้วพอจะต่ออายุมาดู อ้าว อ่า ตัว student จ่ายตังค์มาแล้วด้วยนะครับ ตัว student เนี่ย แต่คือ อ้าว ตัว student เข้าไม่ได้แหละ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตัว professional แทน ก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีสมัครแบบถูกๆนะครับ ก็ไปที่อ่า membership นะครับ แล้วก็ไปดูที่ membership option นะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมีนะครับ คือปกติสมมุติเข้ามาเนี่ย หรือเรากดมาจากลิงก์โฆษณานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอ่ะตัว professional membership ที่จะเข้าตัวของ O-reilly ได้เนี่ย ตกปีหนึ่งมันจะประมาณ เก้าสิบเก้า เหรียญก็คือประมาณ สามพัน กว่าบาท ซึ่งอันนี้คือแพงไปนะครับสำหรับเรานะครับสำหรับคนงบน้อยอย่างเรา อย่างผมแล้วกันนะ <laughs> มันก็แพงมาหน่อยผมก็เลยดู เอ๊ะนี่ครับ แต่ก่อนแบบ student membership คือมันถูกมากประมาณสิบเก้า เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ แต่ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนจะจำไม่ได้แล้วว่าปีแรกที่สมัครสมัครราคาจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าจะใช้ O-reilly ได้ เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีแล้วก็เลย อืม ข้ามไป ทีนี้ก็เลยมาดูตัว อ่า มันจะมีตรงนี้นะครับ ตัว professional membership option เนี่ย จะมีตัว special member rate for developing country ก็คือพูดง่ายๆคือประเทศกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Thailand แล้วก็อยู่ใน อ่า list นี้ด้วย ก็คือจริงๆก็ลองเข้าไปดู rate ได้นะครับ จากเดิม เก้าสิบเก้า เหรียญถูกไหมครับ อย่าง อ่า Thailand เดี๋ยวดู Thailand อ้าวค้าง ไทยแลนด์เราก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เอ๊ะ ตรงนี้เขาบอก อ่า อ่า ไทยแลนด์จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ถูกลงครึ่งต่อครึ่งเลย ตกปีพันกว่าบาทเอง ปีละพัน พันสอง พันสามนะครับ ก็พอทีนี้ตอนสมัครก็คือกดเข้ามา แล้วก็กดที่ตรง Special Rate แล้วก็เลือกประเทศใช่ไหมครับ มันก็จะมีเข้ามาหน้าสมัครเหมือนที่ผมกดเข้ามาเมื่อกี้เลย พอกรอกข้อมูลเรียบร้อยปุ๊บ มันก็เรียบร้อยครับ ก็จ่ายตังค์ แล้วก็ทีนี้ตอนเข้าไปบางคนหลง เดี๋ยวผมขอปิดแคนว่า <laughs> บางคนเข้ามาแล้วหลงนะครับ วิธีเข้าหลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ go to my ACM นะครับ ตัวเว็บไซต์เขาจะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็อดทนกับเขาหน่อย แล้วเลื่อนลงมาดูนะครับ มันจะมี อ่า อ่า โทษครับ ต้องล็อกอินก่อน ลืมล็อกอิน อ่า ล็อกอินนะครับ อ้าว ผิดอันนะครับ คืออย่างที่บอกครับ ผมสมัครไว้สองอันแล้วแบบ มัน เอ่อ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เอ๊ะ ผมกดล็อกอินไปยัง อ้าว ค้างค้าง อ้อ มาแล้ว เว็บเขาจะแบบตุยตุยนิดนึงนะครับ ก็ช้านิดหน่อย ทีนี้ก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาดูจะเห็น O-reilly Learning Platform นะครับ จริงๆมีของที่อื่นนะครับ มีของ Skillsoft อะไรนะผมเข้าไปดูแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ ผมว่าของ O-reilly นี่แหละแบบโอเคละ อ้าว กดผิดอีก กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งมาที่ O-reilly Learning Platform นะครับ ก็กดไปตรงขวาบนนี่เลย O-reilly คือแบบด้วยความคุ้มค่านะครับ ปีละพันกว่าบาทนี่ผมบอกเลยในบรรดาคอร์สออนไลน์อะตัวที่สมัครผ่าน ACM แล้วเป็น อ่า O-reilly Learning Platform เนี่ย ค่อนข้างคุ้มมาก คือถูกกว่าไปสมัครโดยตรงนะครับ พอเข้ามาทีนี้คือสนใจเรื่องอะไรก็ดูเลยแบบ search ได้เลยนะครับ เนื้อหาหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกด้าน tech พวกด้านเทคโนโลยีเนี่ย มีครบ Kubernetes Stata Python Java เอ พี ไอ อะไรพวกนี้คือมีมีเกือบก็มีครบเลยนะครับ แล้วมีค่อนข้างคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะมาก อย่างอันเนี้ย Expert Playlist ตรงเนี้ยครับ คือแบบโอ้โห คือเอาง่ายๆว่าครบอะครับ ครบทั้งมีทั้งเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปอะไรให้ให้ลองทำ อย่างตอนนี้ที่ผมค้างอยู่ก็เป็นตัวของ Hand on Machine Learning ด้วย Scikit-learn Keras แล้วก็ TensorFlow อะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยประมาณเนี้ยครับ บอกเลยครับว่าคุ้มมาก คุ้มมากจริง ก็ลองไปตามกันได้นะครับ ก็จะมีพวก recommend อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับ ลองดูถูกมากๆ ปีละพันกว่าบาท มีครบทุกอย่าง ไม่ต้องไปเสียเงิน ถ้าเกิดแบบ อ่า ไม่ชอบเป็นตัววิดีโอคอนเทนต์ หรือว่าไม่ชอบเป็นคอร์สออนไลน์ จะลองดูเป็นเทคแบบนี้เลยก็ ก็ถือว่า โอเคเหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ประมาณนี้